คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อกล้องกลาง ครับผมคอนเสิร์ตที่ผ่านมาครับ
เป็นยังไงคะ
อ๋อเป็น
เออได้แหละคำถาม
ครับผมก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ feedback โอเคมากเลยครับดีใจมากๆที่เหมือนแบบเป็นการเจอกันของแฟนๆของสี่ของด้อมแบบทั้ง Stay New Off กันอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่พวกเราสี่คนสนิทกันอยู่แล้ว แล้วก็แฟนๆก็มีความแบบ relate กันด้วยมีความแบบเขาเรียกว่ามีความเขาเรียกว่าเหมือนแบบมาพร้อมๆกันเติบโตมาด้วยกันทั้งตัวศิลปินแล้วก็แฟนๆทำให้แบบผมรู้สึกบรรยากาศมันดีมากๆครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรดีอะ พอจัดไปมันเป็นแบบคอนเสิร์ตที่เราทำแล้วมีความสุขมากเพราะด้วยการที่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวพวกเราสี่คนช่วยกันคิดขึ้นมาเองคิดโชว์เองเลือกเพลงเองหลายหลายอย่างเงี้ยเลยทำให้เราแบบมันยิ่งแบบเขาเรียกว่ายิ่งตื้นตัน แล้วก็เขาเรียกดีใจกับสิ่งที่ทำออกมา
เป็นอย่างที่คิดไว้ไหมคะ feedback กลับมา
เป็นอย่างที่คิดไว้เลยครับว่าไม่ควรใส่สีเขียววันเสาร์เพราะผมเลือกได้สีเขียววันเสาร์ ก็คือก่อนจะขึ้นคอนเสิร์ตก็คือin-ear ผมหูขาด
เออ
ขาดเลยอ่ะขาดออกมาเลย แล้วก็ต้องรีบเอาไปซ่อม แบบภายในเวลาแบบครึ่งชั่วโมงรีบเอาแบบไปซ่อมที่ร้านแล้วก็รีบเอากลับมาเลย
เป็นเพราะเสื้อสีเขียว
สีเขียววันเสาร์เตือนขอเตือนทุกคนเลยนะครับ ให้ระวังไว้ให้ดีมากๆเลยครับสีเขียววันเสาร์อันตรายมากนะครับ
แล้วไม่ได้ดูสีก่อนอะไร
ใช่เราเลือกตาม character แต่พอมาดูวันเออจัดวันเสาร์เราสีเขียว แล้วเสื้อสีเขียวที่ใส่เลือกใส่ในงานคือเป็นสีเขียวทั้งตัวใช่
มันเป็นความโบ๊ะบ้าของเราปะ
<laughs> ที่เป็นตัวเองเองแหละครับผมก็คือพอดีไปใส่แล้วเหมือนแบบในเพลงในโชว์เนี่ยเราต้องมีเด้งๆไงครับเหมือนแบบเพลงเสาเมืองนนท์อะไรเงี้ยเราเด้งมาเด้งมามันก็เลยขาดอะไรเงี้ยแรงมานิดนึง
ไม่อยากโชว์เปิด
สังเวยไปเลย10,000
นี่คือฮามากนะ
พี่บอกอยากขำอยากขำเป็นยังไง
อ๋อ ครับผมก็ encore ปกติเขาต้องมาตอนปิดตอนแรกกะจะเอามาแบบเอ้ยให้คนพูด encore encore แล้วก็เปิดเพลง encore แต่แบบรู้สึกว่ากลัวคนอยู่ไม่จบไงกลัวคนแบบ ก็เลยเอา encore ที่เป็นไฮไลท์มาตอนเปิดเลยอะไรเงี้ย ใช่ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลาย ๆ คนแบบ นะครับมันอยู่ในใจทุกคนเนอะแต่ว่าเหมือนเราผิดหวังนิดนึงตรงที่ซีนหนึ่งที่เราคิดไว้แต่มันภาพออกมาไม่ได้ครับคือตอนแรกกะจะให้เหมือนมันมีดนตรีขึ้นมาก่อนแล้ว เป็นไฟขึ้นที่คนปิ้งไก่ก่อนแล้วค่อยเป็นพวกเรา แต่ว่าเขา ไม่ approve <laughs> ก็ไม่ใช่บัตร9,500จะได้ทานไก่ปิ้งอะไรเงี้ยใช่ตอน encore
อันนี้มันไอเดียใคร
ช่วยๆกันแล้วกันครับผม ไม่กล้าบอกว่าเป็นไอเดียเรานะเดี๋ยวเนอะมันน่าเกลียด อะไรนะครับ ดีครับแฟนๆก็จริงๆผมว่าแฟนๆก็อย่างที่บอกอะ คือเขาเติบโตมากับเราเขารู้ว่าเราเนี่ย ทำอะไรได้ประมาณไหนเขาก็จะรู้สึกว่าเขาคาดหวังความสนุกอะไรแบบไหนจากพวกเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาได้กับสิ่งที่เราทำให้มันก็ match กันอะไรเงี้ยผมว่าน่ารัก
เหมือนการันตีว่าเราก็ยังแบบเต้นไหว
โอ้โหยิ่งกว่าไหวครับผม ตอนแรกคิดว่าจะจัด2รอบด้วยซ้ำครับผม แต่ว่าร่างกายไม่ไหวไง <laughs> พูดเล่น
มันมีโอกาสไหมคะพี่เต
อะไรนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเขาเรียกว่าเดินสายไป เขาเรียกว่าเป็นเบลูก้าที่เรายกไปบางโชว์นะครับที่ต่างประเทศครับก็เนี่ยเดี๋ยวเริ่มที่สิงคโปร์ประเทศแรกเลยครับ ใช่ เป็น4คนครับ
อย่างนี้โชว์มันจะแตกต่างกันกับที่ไทย
ก็เนี่ยครับเดี๋ยวกำลังเขาเรียกว่า คุยประชุมกันอยู่ว่าโชว์ไหนจะสามารถเอายกไปได้บ้างเพราะบางโชว์ก็จะแบบอาจจะใหญ่แล้วก็ต้องขน production อะไรเราก็จะดูว่าอันไหนที่สามารถทำ production ที่ไปโชว์4คนที่ต่างประเทศได้อะไรเงี้ยครับผม
อังกอร์จะได้ไปไหมคะ
เนี่ยแหละครับ <laughs> อยากจะเผยแพร่ความแบบเนอะ ความแบบกระสุนเงินเนอะความปิ้งไก่ความอะไรเนี้ยให้
มันจะมีซีนให้เห็นเราปิ้งไก่บนเวทีนะ
ใจอยากเลยนะครับแต่ว่านะครับพี่เขาก็ยังวางให้เราเป็นพระเอกอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ
เร็วๆนี้ไหมคะ
จะไปเมื่อไหร่
อะไรนะครับผม
ไปเมื่อไหร่
ไป
อันนี้คืออะไรคะ
ประมาณช่วงเดือนหน้าครับผมใช่
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
อันนี้นึกขึ้นมาได้เองนะครับไม่ได้ถามใคร
เดือนหน้าคือเดือนอะไร
เดือนหน้าคือเดือน
พฤษภา
เดือนหน้านี่จะเป็นเดือนมิถุนาครับ
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ความพร้อม
พร้อมแต่วันนี้
คือด้วยความที่พวกเราอันนี้แบบอันนี้ของเราอย่างนึงนะครับด้วยความที่พวกเราพออย่างที่บอกคิดแล้วก็ดีไซน์โชว์เองเราก็เลยทำให้มีความเราเข้าใจว่าเราต้องการทำอะไรไงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบ get เร็วนิดนึงถึงจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนประเทศไปต้องใช้คนจำกัดเราก็จะช่วยกันคิดว่าอันนี้เหลือแค่ไหนดีไปแค่ไหนได้ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าไปต่างประเทศจะประมาณไหนแล้วแบบอีกอย่างเขามี culture ที่ไม่เหมือนเราด้วยอาจจะแบบปรับลดบางอย่างที่เป็นมุกของคนไทยที่คนไทย get เขาไม่ get อะไรเงี้ยเอาออกแล้วเอาอะไรเข้าอะไรเงี้ย ใช่
จริงๆครึ่งปีแล้วงานก็ยังแน่นตั้งแต่ต้นปีเลย
อันนี้คำอวยพรใช่ไหมครับ
มีเวลา
คำบอกเราว่าเป็นยังไง
เอาบอกเล่าเลยครับ
เรางานเป็นยังไงบ้าง
บ้างครึ่งปีที่ผ่าน
ขอเล่า
ครึ่งปี
มา
ขอ
แล้ว
ขอเล่าก่อนขอเล่าก่อน
เล่าใหญ่ขอเล่าใหญ่
โอเค ครับผมก็ครับยังมีงานทำอยู่เรื่อยๆครับผมดีใจครับผมขอบคุณมากๆทุกคนที่แบบที่สนับสนุนครับ
มีเวลาได้พัก
เราทำงานเยอะๆแบบเนี้ยพักผ่อนไหมบางทีเราก็
มีเวลาได้พักไหม
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องพักก็ได้ครับผม
เหมือนเบอร์
ไม่อยากพักไม่ต้องพัก
ไม่เราเหมือนเบอร์อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างไม่เบอร์แล้ว
ไม่เบลอเลยครับ <laughs> ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ความโก้เราไม่มีแล้วค่ะไม่ใช่
เออ
ไม่มีครับผมใช่
อ๋อพร้อมเสมอ
เรามี product หลายตัวช่วยกันครับผม
ลืมอะไรทิ้งทิ้งขว้างๆอะไรไว้ไหมไปงานไหนแล้วลืม
ก็ถ้าลืมแบบผมก็คือลืมจนจะมาเล่าไม่ได้แล้วเพราะมันลืมไปแล้ว <laughs> คือบางอย่างเนี่ยครับผมอย่างหูฟังตอนนั้นลืมหูฟังไว้ที่คอนเสิร์ตครับก็ลืมไปแล้วว่าลืมไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจนแบบเหมือนพี่แจ็คเอามาคืนให้ก็ถึงรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าลืมไปคือเหมือนว่าเราลืมไปแล้วว่าเราลืม
จำไม่ได้
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ถึงการไปอยู่ของมันไปแล้วครับจนแบบพี่แจ็คเพิ่งเอามาคืนนะถึงนึกได้
เราต้องไปพบหมอไหม
จริง
อันนี้เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันครับ
แรงมากแรงมาก
หรือว่า
คำแนะนำแล้ว
เอาคำแนะนำโอเค
ต้องถึงแพทย์ไหม
ไม่ก็อันนี้คือถ้าเรื่องจริงคือยังมี plan ว่าจะมี plan ไปตรวจสุขภาพอยู่ครับประจำปีปีนี้ยังไม่ได้ตรวจเลยครับก็เดี๋ยวชวนเพื่อนที่วัยใกล้ๆกันไปครับ
นอกจากความลืมความจำ
อะไรครับก็จริงๆคุณออฟคุณนิวก็อยู่ในวัยใกล้ๆกันจริงๆชวนพี่ๆทุกคนไปด้วยกันก็ได้ครับไม่วัยเราใกล้ๆกันไงนึกออกไหมอยาก
เราตรวจแล้วเราตรวจแล้ว
อันนี้การตรวจสุขภาพประจำปีเป็นสิ่งสำคัญนะครับทุกคนอยากให้ทุกคน concern
อันนี้เราต้องเปลี่ยนแผนสุขภาพแล้วเหรอคะ
ไม่อันนี้คือตรวจเช็คประจำปีเฉยๆครับว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบกังวลหรือเปล่าจะได้แบบดูแลแต่เนิ่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วกังวลอะไรครับจริงๆ
เออนอกจากความจำไม่ดีมีอะไรอีกไหม
เราเป็นห่วงสุขภาพเราขนาดไหน
ที่เราห่วง
ข้อแขนข้อเข่าข้อขา
ผม
พูดแล้วมาเลยเหรอ
ก็ยัง
ไม่ได้ยินนักกอล์ฟนะเมื่อกี้เนี่ย
ก็มีเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะจริงๆเป็นคน กินดึกไง ก็เลยแบบอยากรู้ว่ามันจะมีผลเสียอะไรเปล่าอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายอย่างแบบเหมือนอ๋อเป็นคนความดันต่ำด้วยครับใช่เพราะฉะนั้นท่าที่ต้องลุกเร็วมากๆในอะไรเงี้ยเราก็จะเนอะใช่ไหมเราอาจจะต้องช้ากว่าเพื่อนนิดนึงดนตรีอาจจะต้องตามเรา
อย่างแบบเราบินบ่อยอย่างเงี้ยกลัวมันจะมีผลกระทบไหมเพราะอย่างหลายคนแบบพอบินไปต่างประเทศบ่อยๆก็จะแบบมีโรคนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่ว่าจริงๆผมเป็นคนแบบขึ้นเครื่องบินแล้วชอบกลัวอะไรเงี้ยนึกออกไหมครับแต่ว่าก็ ดีใจครับที่ได้เวลาขึ้นไปแต่ทีก็ได้ไปเจอแฟนๆครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรดีเออขึ้นเครื่องบินแล้วจะหน้าแห้งต้องดูแลความชุ่มชื้นให้หน้าด้วยครับ
ด้วยอะไรด้วยอะไร
อะไรนะครับ
ด้วยอะไร
อ๋อมีหลายตัวเลยครับจะให้พูดอะไรกันเนี่ย ด้วยเมล็ดเม็ดฟูโพลีเดนครับ
อ่ะสรุปได้บ้านอย่าง
เออ อะไรนะครับ
สรุปเลือกบ้านได้อย่าง
ก็ตอนนี้ก็วนกลับมาที่เดิมครับเป็นที่ที่ตอนแรกเรา give up ไปแล้วแต่ว่าเจ้าของก็ติดต่อกลับมาเราก็เลยเดี๋ยวนัดเขาเรียกว่าเจรจาเขาทีแบบดีลเขาทีว่าจะเป็นยังไงครับผมเพราะตอนแรกเราก็คือเป็นที่เราอยากได้ที่สุดแต่ว่าเหมือนทางเจ้าของเขายังไม่อยากขายอะไรเงี้ยก็เลยแบบพับไปแล้วแล้วก็ดูที่อื่นจนตอนนี้หาไม่ได้เหมือนเขาก็กลับมาในช่วงที่เราเนอะใจเรายังว่างอยู่พอดี
ได้ไปขอไว้ไหมคะหรือว่าไปขอ
ไปบอกเจ้าที่ไว้อะไรอย่างเงี้ย
ขอเขาเลยครับขอว่าขายอันนี้จริงๆคือแบบพี่ครับผมอยากได้จริงขายผมเถอะอะไรเงี้ย
สรุปเป็นตรงไหนคะริมแม่น้
เป็นตรงริมน้ำเราพับไปแล้วครับผมใช่
อันนี้เป็น
แต่ว่าขับรถไปดูก็ได้เอาก็ได้เนอะมันแพงอะเนอะ
อันนี้ย่านไหน
ำอันนี้ของติดอะไร
ไอ อันนี้ย่านใกล้ๆเดิมครับย่านใกล้ๆเดิมใช่ในตัวเมืองนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมใช่
สรุปว่าคือเป็นหลังนี้แล้วแน่นอน
อะไรนะครับ
เป็น จบที่หลังนี้แล้วแน่นอน
ก็เดี๋ยวรอยังนัดวันกันไม่ได้เลยครับใช่
ราคาก็คือ
เนี่ย ราคาก็เนี่ยเดี๋ยวต้องวอนผู้ใหญ่ใจดีครับ
เนี่ยก็คือรับงานไง
หมายถึงว่าคนจะขายที่ดูอยู่ครับใหญ่ คิดราคา
อ่ะคือฝากบอกใช่ไหมคะฝากบอกคน
ใช่ใช่ครับ
ขาย
อะไรนะครับ
ฝากบอกคนที่จะขายใช่ไหมคะ
สองอย่างครับก็คือผู้ใหญ่ในกรณีที่เขาไม่ลดก็ฝากผู้ใหญ่ใจดี
ช่วยเสริม
ทำงานให้ด้วย
ถามเรื่องที่แบบว่าไปแซวๆกันกับบิวกิ้นหน่อยยังไงคะ
ไม่เคยรู้จักกันครับ
ไม่รู้จักไม่
ส่วนตัวไม่เคยรู้จัก
คือไม่สนิทแล้วตอนนี้
ไม่รู้จักเลยดีกว่าพูดเล่น <laughs> พูดเล่นบังเอิญไปทำงานใกล้ๆกันพอดีแล้วก็เจอบิวกิ้นกำลังโปรโมทเพลงใหม่อยู่
ค่ะ
การเดินทางที่สวยงาม
ถูกไว้ถูกชื่อเปล่า
ถูกครับการเดินทางที่สวยงามแล้วก็แบบเขาก็กวักมือเรียกเข้าเราเราก็อ่ะเข้าไปหน่อยปรากฏเข้าไปหน่อยก็คือเข้าไปจนจบ
อันนี้ถือเป็นน้องรักเราไหมคะตอนนี้
ครับ ว่าไม่นะครับไม่
แต่ว่าภาพที่ออกไปมันเป็นแบบนั้นนะคะ
ภาพที่ออกไปเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ใช่ดูรักกัน
จะระวังตัวให้มากขึ้นครับกับภาพนั้น ครับ
เรามีความรักให้บิวกิ้นแค่ไหน เราช่วยเขาไปโปรโมทเพลงขนาดนั้นเลย
เอ่อ ขอไม่ตอบดีกว่าครับ <laughs> ไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรเดียคือเป็นคนที่เจอทุกครั้งแล้วจะแบบเขาเรียกว่ามี
ทำไมเราถึงเอ็นดูเขาขนาดนั้น
energy
ใกล้ๆกัน
บางอย่างที่แบบมันแบบมันวุ่นวายแต่ก็สนุกทุกครั้งอะไรเงี้ยที่เจอกันก็เนี่ย
เราให้สถานะเขายังไง
อะไรนะครับ
เราให้สถานะบิวกิ้นยังไงคะสำหรับบิวกิ้น ขอใจ
เนี่ยแหละครับที่ทำเมื่อกี้
นี่คือคำตอบ
ไอ้ก็เป็นน้องที่น่ารักนะครับผมก็เขาเรียกว่า ในความที่แบบเหมือนจะคุยกันก็อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมุมจริงจังเขาก็มีเยอะนะเขาเป็นคนที่แบบเห็นเล่นๆอย่างเงี้ยนะเขาเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตหรือบางเรื่องอะไรที่เราปรึกษาเขาหมายถึงว่า ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเราขอคำแนะนำอะเขาสามารถตอบได้ดีเลยแหละเพราะเขาเป็นคนที่จริงจังในชีวิตแล้วก็มีแบบแผนอะไรบางอย่างที่น่านับถือครับ
แต่ว่าเราคุยก็คือสนุกกับเขาใช่ไหมคะได้ต่อล้อต่อเถียง
สนุกไหมเหรอครับ สนุกครับ
นี่ฝืนใจอยู่
ใช่ครับครับโอเคครับผมแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าเหมือนแบบหลังๆเนาะคือเราต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่คือจริงๆมี plan ที่ แบบเคยคุยว่าอยากไปเที่ยวด้วยกันมาสักพักแล้วแต่แบบ คิวไม่ค่อยตรงกันสักทีเลยใช่
ว่าแต่ว่าได้ไปแน่นอนถ้ามีเวลาจะไป
ถ้ามีโอกาสครับถ้ายังไม่ เลิกถ้ายังไม่ unfollow กันซะก่อน เล่น
โอเคนะ
ขอบคุณครับ